วันนี้จะพามาร้าน Copper Buffet นะครับ สาขาใหม่ล่าสุดใจกลางเมืองที่ Gaysorn Amarin ห้าง Gaysorn Amarin เนี่ยจะอยู่ใกล้กับ บี ที เอส ชิดลมนะครับ เดินทางง่ายสะดวกรวดเร็ว เดินมาตามสกายวอล์กสถานีชิดลมนะครับ เดินตรงเข้ามาเรื่อยๆ เจอบันไดเลื่อนนะครับ ขึ้นไปชั้น สาม เดินตรงถัดไปอีกก็จะเจอร้าน Copper Buffet แล้วนะครับผมสำหรับท่านใดที่จะมาเนี่ยต้องจองผ่านทางที่ฮับก่อนนะครับ ร้านเขาไม่รับ walk in ซึ่งราคาของสาขาเนี่ยก็จะแพงกว่าที่สาขาปิ่นเกล้านะครับ มาถึงร้านเราก็ต้องไปเช็คอินเอาเบอร์โต๊ะก่อนนะครับ ตรงเช็คอินก็จะอยู่ตรงทางเข้าร้านเลยนะครับผม ร้านเขาจะจัดให้เข้าเป็นรอบๆนะครับ พอถึงเวลาเขาก็จะเรียกให้เราเข้าไปนะครับ วันนี้ผมจองมาเป็นรอบเที่ยงวันเลย ร้าน Copper จะมีบริการอาหารให้สองแบบนะครับ คือแบบไปตักเองนะครับ เดินตักตาม station ต่างๆ กับอีกแบบหนึ่งคือสั่งแล้วก็รอมาเสิร์ฟที่โต๊ะสำหรับสาขา Gaysorn Amarin เนี่ยเขามีเมนูใหม่ด้วยนะครับ ที่ต่างจาก Copper ปิ่นเกล้าและวันเสาร์อาทิตย์นักขัตฤกษ์เนี่ยเขามีเมนู prime rib ด้วยนะ ราคาวันเสาร์อาทิตย์ก็จะต่างจากวันธรรมดาด้วยนะครับผมสำหรับ station ต่างๆเนี่ยก็เหมือนที่ปิ่นเกล้าเลยนะครับ พวก station ก๋วยเตี๋ยวซีฟู้ดซาซิมิเนี่ยก็ให้เราไปหยิบเองได้นะครับ หรือพวกเครื่องดื่มและน้ำในโตต่างๆนะครับ ก็ต้องเอาแก้วไปกดเองนะครับผมอีกส่วนหนึ่งของ Copper ก็คือจุดสั่งอาหารนะครับเขาก็จะมีกระจายตามโซนต่างๆนะครับ ให้เราสั่งอาหารแล้วก็ไปรอเสิร์ฟที่โต๊ะนะสำหรับสาขา Gaysorn Amarin เนี่ยจะมีเมนูใหม่ด้วยนะครับ ที่ไม่มีที่ปิ่นเกล้าสำหรับวันนี้เนี่ยผมจะพามาดูเมนูใหม่นะครับ ว่ามีความอร่อยน่ากินขนาดไหนนะครับ แล้วก็เมนูอื่นๆที่ไม่ได้สั่งกินตอนไปที่สาขาปิ่นเกล้านะครับผมสำหรับเมนูใหม่จานแรกนะครับ เป็นหมูทอดทงคัตสึนะครับ ซึ่งตัวเนี้ยใครๆก็บอกว่าอร่อยนะครับเห็นชิ้นหนาๆชิ้นใหญ่ๆแบบนี้นะครับ แต่กัดเข้าไปเนี่ยคือนุ่มและจุยซี่มาก สำหรับใครที่ทานหมูเนี่ยแนะนำเมนูนี้เลย กินเปล่าๆก็อร่อยหรือใครอยากได้รสชาติเพิ่มก็จิ้มกับซอสทงคัตสึที่เขาให้มาก็ได้ครับผมเมนูนี้จะเป็นโอตาเตะซอสเมนไตโกะโฟมยูสุนะครับ ก็จะออกเปรี้ยวๆเค็มๆนิดนึงนะครับ ตัวหอยโอตาเตะเนี่ยเขาทำได้ดีมากเลยนะครับ สุกกำลังพอดีเลย ข้างนอกจะกรอบๆนิดนึง ข้างในนุ่มชุ่มฉ่ำจุยซี่อร่อยดีนะครับเมนูนี้กุ้งยักษ์ซอสข้าวโพดนะครับ ตัวซอสก็คล้ายๆซุปข้าวโพดเลยนะครับ ออกหวานนิดๆ ส่วนตัวกุ้งก็อร่อยสดเนื้อเด้งนะครับ เข้ากันดี เมนูใหม่ที่มีเฉพาะสาขา Gaysorn Amarin เนี่ย ผมชอบตัวนี้สุดนะครับ เต้าหู้ทอดซอสฟัวกรานะครับ ข้างบนมีทัฟเฟิลขูดด้วย ก็อร่อยแบบเข้าใจง่ายเลยนะครับผมก็เค็มๆนัวๆนะครับ อร่อยดีนะ ซอสเข้ากันอย่างดีนะครับ ตัวเต้าหู้เขาเป็นเต้าหู้ homemade นะครับ ทอดได้อย่างดีเลยนะครับ ผมกรอบนอกนุ่มในอร่อยเลย แนะนำแนะนำ เมนูนี้จะเป็นโอตาเตะสาหร่ายวากาเมะซอสสวรสนะครับ ก็จะออกเค็มๆเปรี้ยวๆนะครับผมกินแล้วสดชื่นสดชื่นนะ ตัวโอตาเตะจะเป็นโอตาเตะสับนะครับ จะเป็นแบบดิบนะครับผม เมนูนี้ปลาฮามาจิซอสสับปะรดนะครับ เป็นเมนูที่ออกแนวแบบเป็นเมนู refresh ล้างปากหรือว่าเคลียร์ปากนะครับ เพราะว่ามีความเปรี้ยวโดดเลยนะครับ เอาไว้กินตัดเลี่ยนได้ดีนะครับ ตัวปลาฮามาจิก็จะเป็นซาซิมิมานะครับ เมนูนี้จะเป็นเมนูปลาฮาลิบัตซอสทัฟเฟิลนะครับ ก็จะออกเค็มๆมันๆนิดนึงนะครับ ตัวปลาก็กรอบนอกนุ่มในนะครับ อร่อยดีนะครับผมสำหรับเมนูของหวานก็ไม่ได้มีตัวใหม่เฉพาะสาขานี้นะครับ อันนี้จะเป็นตัวที่ผมไม่เคยสั่งกินนะ ตอนไปที่สาขาปิ่นเกล้านะ ก็จะมีตัวสับปะรดคาปาโชนะ ก็อารมณ์เหมือนสับปะรดลอยแก้วนะ หวานๆเปรี้ยวๆ เมนูนี้จะเป็นเมนู toast ขนมปัง brioche นะครับ ซอสอัลมอนด์นะครับ ก็ออกหวานๆนะครับ ขนมปังก็กรอบนอกนุ่มในอร่อยดี ขนมโคก็อร่อยมากนะครับผม ไม่หวานมาก น้ำกะทิหอมมากสำหรับเมนูอื่นๆก็มีให้เลือกสั่งครบเลยนะครับ เหมือนที่สาขา original นะครับ มาตรฐานเดิมไม่เปลี่ยนแปลง วันที่ผมมาเนี่ยจะเป็นวันแรกของการเปิดเลยนะครับ ผมก็ อาหารก็ออกช้านิดนึงนะครับ แต่ก็โดยรวมแล้วก็ได้ครบหมดนะครับสำหรับวันที่ลงคลิปเนี่ยน่าจะเขาน่าจะปรับปรุงแล้วน่าจะให้บริการดีขึ้นแล้วนะครับผม แต่สำหรับร้านที่เปิดวันแรกเนี่ยผมว่าจัดการได้ดีมากนะครับสำหรับสาขานี้ไม่ได้ใหญ่เท่าปิ่นเกล้านะครับ ที่รอนั่งก่อนเข้าเนี่ยก็ไม่ได้เยอะมากนะครับ อาจจะต้องยืนรอนะครับและที่ชอบคือ layout ในร้านนะครับ เมื่อเทียบกับที่สาขาปิ่นเกล้านะครับ เขาจัดได้ดีมากเลยนะครับ คือโซนต่างๆเนี่ยคือเดินง่ายหาของง่ายนะครับ ไม่เหมือนที่ปิ่นเกล้า ถ้าใครเคยไปที่ปิ่นเกล้าจะพบว่าเดินไปแต่ละ station เนี่ยจะค่อนข้างไกลนะครับ อันนี้เขาค่อนข้างวาง layout ได้ดีนะครับ เดินง่ายเดินสะดวกนะครับผมสำหรับร้าน Copper Buffet เนี่ยสาย Buffet ก็แนะนำให้มาลองทานนะครับ คืออร่อยจริงๆนะครับ ร้านนี้เขาก็รักษามาตรฐานได้ดีมาก layout ร้านก็สะดวกสบายกว่าเดิมด้วยนะครับ ท่านใดสนใจก็แวะมาได้นะครับ ที่สาขา Gaysorn Amarin ส่วนแฟนคลับ Copper ท่านใดที่สนใจอยากลองเมนูใหม่ที่เฉพาะสาขาเกสรนะครับ ก็แวะมาลองได้นะครับ ผมว่าจะอร่อยขนาดไหนนะครับ ยังมีอีกหลายตัวนะที่ผมไม่ได้สั่งมาก็มาลองทานกันได้ครับผม ก่อนไปก็ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ให้ด้วยนะครับ วันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย